อิหยังอีกผู้ใดโทรมาเนาะบัดเนาะ โอ้ยกำลังเกลือไก่อยู่นี่ โหลครับ ครับน้องที่ว่าเมื่อคืนนั่นเหรออ๋อครับผม อะไรนะครับคนอีสานเหมือนกันโอ้ เออกสนาโทรมาหยังนอน้องละ อ้ายยากอยู่นี่อ้ายเกลือไก่อยู่ อ๋อ สิเศร้าคบกันก็ว่าอย่างนั้นเถอะตัดความสัมพันธ์ เอา แล้วมันผิดบ่อนใดเดี๋ยวนี้ ก็ฮู้จักอยู่ว่ามีผัวแล้วมีผู้บ่าวแล้วมีแฟนแล้วนั่น แต่ว่าอ้ายก็เสียสละไปหาเด้ก็เห็นใจอ้ายแหน่ติล่ะ แน่ คือสิว่าจั่งซั้นบัดนี้ ก็สิบ่เห็นใจกันเลยบ่คนที่เสียสละเวลาไปหานี่ มีผัวรวยเข้าใจอยู่ แต่ว่ามันสิกินเป็นอยู่ล่ะป่นปลาดุกป่นปลาค่อน ถามแหน่ ไปกับอ้ายอ้ายไปรับก็อ้ายก็พาไปกินป่นแจ่วอยู่บ้านนาเฮา แล้วเป็นหยัง ส่ำนี้รับบ่ได้โว้ย อ๋อ บ่ไหวแล้วว่าซั่นเถาะ คบเขาต่อบ่ไหวแล้ว สิบ่เห็นใจนะบ่เดี๋ยวนี้ อ้ายเป็นคน เป็นกิ๊กโตใด โตก็เห็นใจเฮานั่นติล่ะ ก็เกลือไก่เกลือปลาอยู่เนาะ ก็เข้าใจว่าเขาพาไปร้านอาหารร้านหยังนั่น แต่ว่าอ้ายพามาเถียงนานี่บ่มักซั่นติแนวนี้บ่มักบ่ รับบ่ได้ว่าซั่นเถาะโอ้ เห็นใจแหน่ติล่ะเห็นใจคน เฮ็ดให้จั่งซี้แหน่ติล่ะ ยากปานใดก็เสียสละเวลาไปหานี่ เข้าใจกันแหน่แหม บ่อยู่แล้วว่าต้องบ่ไหวแล้ว เออ สิบอกไปเด้อน้องละ คบกับอ้ายนั่นเห็นใจกันแน่ รถลากก็บ่มีพาไปไสดอก แต่ว่า มันยากหลายก็เสียสละเวลาไปหาอยู่ ไปเป็นกิ๊กเป็นกักอิหยังได้อยู่นะ ให้เข้าใจในจุดนั้นนี่ติล่ะ เอา ก่อนสิไปอีหลีก็ จักมื้อเนาะขนาดเนาะเออ โอเค โอเค